เดี๋ยวเราจะมาปอกลูกตาลนะคะ ลูกตาลเป็นลูกตาลอ่อนที่เราซื้อมา เรานำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ให้แข็งเลยนะคะ เสร็จแล้ว เราก็นำมาใส่ใน น้ำเปล่านะคะ แช่ไว้สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวรอให้น้ำแข็งละลายสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะนะคะ ตอนนี้น้ำแข็งละลายแล้วนะคะ แล้วก็ ลอกเปลือกออกอย่างนี้นะคะ ได้ง่ายเลย สะอาดค่ะ ด้านหนึ่งนะคะ ไม่ต้องใช้มีดเลย เรียบร้อยนะคะหนึ่งชิ้น แต่ถ้าเราไม่แช่เย็นฟรีซแล้วก็มาทำแบบนี้นะคะ ต้องใช้เป็นวิธีใช้มีดแกะ ซึ่งก็ค่อนข้าง ลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันก็จะติดเป็นเส้นๆอยู่ที่ ตัวเนื้อลูกตาลนะคะ แต่ถ้าเป็นวิธีนี้ก็จะสะอาดเลยค่ะ ไม่ต้องใช้มีดแซะอีกรอบหนึ่ง ก็หลุดเป็นแผ่นๆเลยแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะจนหมดนะคะ ลูกตาลปอกเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ ลูกตาลที่ไม่มีเปลือกติดเลยนะคะ เราจะมาหั่นเต๋าค่ะ อันดับแรกผ่ากลางก่อนนะคะ เพราะว่าข้างในอาจจะมี น้ำของลูกตาลอยู่อะค่ะ เราสามารถเอาไปใช้ได้ นี่คือน้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งอะค่ะ สามารถเอาไปใช้ ในขนมได้ เราจะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ เวลาตักทานก็จะเป็นชิ้นพอดีคำ ก็จะแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะหั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมด วัตถุดิบก็พร้อมแล้วนะคะ วัตถุดิบวันนี้ก็จะมีลูกตาลเมื่อกี้นะคะ ที่เรา แกะปอกเปลือก นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว1ถุง น้ำตาลโตนดค่ะ 120 กรัม หรืออาจจะใส่ตามความต้องการของตัวเองนะคะ ชอบหวานก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะคะ ถ้าไม่ชอบหวานก็ลดลงได้นะคะ ใบเตยค่ะ กะทิ 1,000 กรัมนะคะ แล้วก็เกลือเศษ1/4 ช้อนชาค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำนะคะ เริ่มจากการนำกะทิใส่หม้อค่ะ น้ำตาลโตนดค่ะ เกลือค่ะ คนน้ำตาลกับกะทิให้ละลายก่อนนะคะ นี้เราก็ใส่ใบเตยลงไปได้เลยนะคะ ระหว่างรอน้ำตาลละลาย เพื่อเพิ่มความหอม ของกลิ่นใบเตยนะคะ เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลูกตาลลงไปค่ะ เดี๋ยวรอเดือดปุดๆอีกรอบนะคะ เราก็จะได้ แกงบวชลูกตาลนะคะ ลูกตาลอ่อนแกงบวชเป็นขนมหวานอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ เรียบร้อยนะคะ ขนมหวานลูกตาลอ่อนแกงบวช